สวัสดีครับวันนี้เราก็มาสูบปลานะครับตั้งเครื่องแล้วนะครับ สูบไปนู่นเลยนะครับ กำลังสูบ นาเริ่ม เกี่ยวข้าวใกล้เสร็จ ปลาก็จะลง ร่องน้ำนะครับ ก็เลยมาสูบร่องน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมือใหม่นะครับ ผมว่าปลาโดดแน่ๆเลยพี่เนี่ย ตอนนั้นพวกผมกั้นนี้นะ
ลึก
เห็นไหมตรงเนี้ยตรงที่เขากั้นไว้เนี่ย เนี่ย
แค่นี้เนาะ
ใช่
เบี้ยถัดถัด
我听到狗就那样啊。
ถัด
那爸爸。
我木的那个，ทำไมพลาดเข้าไปสีเขียวทำไมไม่เอามา
ไม่ปูให้เด็กๆนั่งไม่เป็นไรกั้งก็ได้อยู่เนี่ยแค่เนี้ย
没办法。
กูกว่ามุ่งมัวไปกว่า
เดี๋ยวผมเพี้ยวหญ้าลงมาให้เดี๋ยวก่อน ต้องกั้งสูงๆเดี๋ยวปลาโดกอ่ะ มามีมานี่โอ้ย
ไปปล่อยแล้วเอาเลยน้ำอ่ะ
แล้วเอาพวกนั้นมานี่หน่อย
ไม่เอามา
ไม่ใช่
ก็เอา
เอาเสื้อกันหนาวเก็บไว้หน่อย ต้นหอมมันมันมัน
เนี่ยหญ้าแบบเนี้ยดีพี่
เลย
ขุดทางนี้ได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องขุดนั่นเลยครับขุดที่ข้างล่างอ่ะเป็นขุดของเขา เอาหญ้านี่ใส่แล้วเอาขี้โคลนทาก็ได้แล้วพี่ เนี่ยที่ผมฟันลงมาเนี่ย
บอกไม่ต้องเอาไม้เขามาลูก คืนให้เขาไป ไปเพื่อแสดงสีเขียวได้ไหมได้ไหม ได้ไม่ไหวหรอ
อ้วน
เบเบ้
ไปเอาสแลมสีเขียวที่พี่ไฟมาเลย ผ้าใบสีเขียวนั่นแหละ
ผ้าใบสีเขียว
ใช่
เออก็จะพูดธรรมะ
กระทูดามา
ไม่มีไม้ไว้นี่สูงๆอ่ะพี่ พี่ เอาไม้นี่ไว้ได้ไหม โอ้ยโอ้ย ไม่งั้นนี่ปลาจะโดนออก มีไม้สูงๆไหม
ขุดทางนี้ก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ต้องขูดแล้วเดี๋ยวเอาผ้าใบเดี๋ยวเอาดินทาข้างล่างเอา ผ้าใบอ่ะเดี๋ยวเอาไม้มากั้นนี่หนึ่งอันอ่ะสูงๆอ่ะ
ไม่อยู่ขนาดนู้น
ไหนอ่ะ
นู่น
ใจเย็นนะครับเรากำลังกั้นน้ำอยู่ พี่เอา พี่ แอร์ไม่ใช้ก็ได้นี่ถ้างั้นอ่ะ
โอ้ยหูหนูอ่ะ
ไม่ใช้พัดแสลมก็ได้แล้วพี่ถ้าพี่ปิดเงี้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
แต่ปลามันจะโดดออกไง มีเห็ดด้วยนะครับ พี่ลากลากไม้นี่ลงไปเลย เดี๋ยวเราเอากระสแลม
พี่ชาติเจียปากู อาปานวาบา ไอจะพี่ไฟ พี่ไฟ พี่ไฟ บอ โอ้ มึงเอาจบกับนี่ผิดนี่
มึงอ่ะแล้ว
เอาเลยพี่
อันว่ามา
เอาไม้นี่ลงไปเลยเอาสแลมใส่อ่ะเดี๋ยวปลาโดด อย่าเอาโทรศัพท์ไปใกล้น้ำนะ
เอาพี่
ไม่เอาแล้ว
เอาอยู่เดี๋ยวปลาโดดไงเอาไม้เนี่ยใส่แล้วก็เอาสแลมใส่ไว้
จ้าถือไว้หน่อย
ไม่เอาไม้ใส่ก่อนครับพี่
อ๋อ
ใส่ข้างในออกมาก็ได้ มันพับได้อีกด้านหนึ่งวะพี่เนี่ย สองชั้นมั่งนั่นน่ะ
เนี่ยไม้ไผ่เนี่ยน่ะ
พี่เอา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 แบมาอีกชั้นหนึ่งก็ได้เดี๋ยวปลาช่อนตัวใหญ่มันโดดอ่ะ เออนั่นน่ะ นี่เลยเอาลงนี่เลยเออเอาลงไว้งั้นเลย
ถ้าว่าฉันอยากโดดออกก็โดดออกได้
น้ำนี่ปีหมดแล้วกันนี่ น้ำหมดแล้วเหรอพี่
ทีถ้าขึ้นมาพอดี
น้ำข้างล่างปิวแล้วเหรอพี่ เออนะเอาขี้โคลนทาทาก็ได้แล้ว
หนังลิ้น
เออเราเอาสแลมนี่มาไว้ข้างในนี่ดีไหมพี่
หืม
ถ้ามันโดดไปปุ๊บออกอยู่ดีอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้มันอ่ะข้างใต้เอาไว้ทางนี้ดีไหม
ใส่อยู่ทีนี้ก็ใส่
ไม่ใช่สแลมอ่ะ เอาตีนมันมาไว้ทางนี้ดีไหมไปจะได้ไม่โดดออกไง
อ๋อเอาไว้ข้างในอีกอ่ะ
เออ เดี๋ยวอันนี้ใช้ดินปิดเอาก็ได้ แต่ว่าทางนี้ทำสูงๆอ่ะ
น่าจะใช้เวลา น่าจะถึงเที่ยงอะ
นี่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละพี่เดี๋ยวเราเอาดินใส่ทางนี้เอาไง
หืม
ดินใส่ทางเนี้ย อันนั้นปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เพื่อที่ไม่ให้ปลาโดดเฉยๆนั่นแหละ อันนี้เอาสูงๆหน่อย ดึงทางนี้ขึ้นมาวัดดึงทางนี้ขึ้นมา
อุ้ยเชี่ยแม่งไอ้สัส
ดึงขึ้นมาเลยเหรอ อันนี้พี่เอาขี้โคลนทางข้างล่างก็ได้แล้วพี่
โอ้ แกดองไว้ใครตัดวะ
โอ้โทรศัพท์หล่นเอาไปให้นู่นไปไว้ที่พี่ไฟเลย
ที่ไว้ไม่ต้องการแล้วอ่ะ
ไปไป ไปไปไปนู่นไปเดี๋ยวให้พ่อทานนี้เดี๋ยวกลับมา เอามีดไปไหนละ พี่เอามีดไปไว้ไหนละ เดี๋ยวพี่ทาดีๆแล้วกลับมานะพี่
เออ
เดี๋ยวพี่ทาหมดแล้วกลับมานะ เดี๋ยวทานี่หมดแล้วกลับมาใช่ไหม ไปเลยไป มาเร็ว ปลาปลา
ไหนพี่ โอ้ไม่แบบนี้
ยาวมากเลยนะครับ
โอ้น้ำลดไปเยอะแล้วนะ เนาะพี่เนาะ
ปลาเริ่มดิ้นแล้วนะครับ อีกนานนะครับก็จะแห้ง ไปแล้วอยู่นี่แล้ว